สวัสดีครับ เจริญออโต้กำตังมาพันเดียว ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอน รับรถหนึ่งคัน รับทองหนึ่งเส้น มาได้เลยที่เจริญออโต้ครับ วันนี้อ่านำเสนอ Isuzu dmax Highlander สามจุดศูนย์ VGS นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแพลตินัมเป็นตัวพิเศษนะ เป็นสีขาวมุกนะครับ สีสวยรอบคันเลยอ่าดูภายใน ภายในสวยสวยเลยครับ เบาะหนังนะครับ จอ แอล ซี ดี นะครับสองดิน ไมล์เท่าไหร่เอ่ย ไมล์แสนเก้าไมล์แสนเก้าเบาะสวยๆนะครับ ไม่มีฉีกขาดทั้งหน้าทั้งหลังสวยทั้งหมดเลยนะครับ แผงประตูแผงประตูเลี่ยมทั้งหมดหลังคาสวยนะครับ คันนี้ลงแม็กใหม่ยางใหม่ให้เลยนะ ลงแม็กใหม่ยางใหม่ให้เลยนะครับ ขอบ สิบแปด อาร์ สามจุดศูนย์ VGS กระบะไม่เคยบรรทุกนะครับ กระบะไม่เคยบรรทุกแม็กไลเนอร์สวยมากไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ สีสวยรอบคัน สีสวยรอบคันเลย ใครหาอยู่ ขายทั้งสดทั้งผ่อนนะครับ ขายทั้งสดทั้งผ่อน จะผ่อนก็ได้จะจะสดก็ได้ผ่อนก็กำตังมาพันเดียว สดก็เล่มพร้อม เอาตังมาจ่ายเอารถเอาเล่มกลับได้เลยครับ ที่เราทุกคันนะครับ เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องนิดนึงอ่าห้องเครื่องดูนี่อ่าเพจเดิมเพจเดิมคลิปเลยนะครับคานหน้าเดิมนะครับอ่า สามจุดศูนย์ VGS เป็นฝาทองนะอ่าน็อตสวยเดิมนะครับ ฝาโปร่งเดิมทั้งหมดไม่มีชน มาที่เราไม่มีชนอยู่แล้ว จะเก่าจะใหม่ก็ไม่ได้เอารถชนมาขายนะครับนะครับ เจริญออโต้กำตังมาพันเดียว ฟรีประกันฟรีจัดฟรีโอน รับรถหนึ่งคัน รับทองหนึ่งเส้นกลับบ้านได้เลยครับ